A to the O to the
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันกิ๊บเก๋ค่ะ
ยูเรกาค่ะ
ในรายการท่องจักรวาลค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของดาราจักรนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เอ๊ะแต่มันมีอะไรบ้างเลยนะคะพี่ยูเรกา
อ๋อ ก็มีกระจุกดาว ดาวเคราะห์ เนบิวลา ถุงธุลีก๊าซและที่ว่างเอกภพไงล่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็มีสาระดีๆ มาฝากกับทุกท่านอีกนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างของดาราจักร และท่านผู้ชมสงสัยหรือเปล่าคะว่ารูปร่างของดาราจักรเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง
งั้นเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
กาแล็กซีหรือดาราจักร เป็นกลุ่มของดาวฤกษ์นับล้านดวงกับสสารระหว่างดาว อันประกอบไปด้วยแก๊ส ฝุ่น และสสารมืด อาศัยอยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงระหว่างดาวแต่ละดวง ณ ศูนย์กลางของกาแล็กซี กาแล็กซีมีรูปร่างแยกเป็น 4 ประเภทหลักๆ ก็คือ 1. ดาราจักรวงรี หรือกาแล็กซีวงรี Elliptical Galaxy มีรูปร่างทรงกลม รี ซึ่งบางกาแล็กซีอาจกลมมาก บางกาแล็กซีอาจรีมาก นักดาราศาสตร์ให้ความเห็นว่า กาแล็กซีประเภทนี้จะมีรูปร่างกลม หรือรี มากน้อยเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับอัตราการหมุนของกาแล็กซี ถ้าหมุนเร็ว กาแล็กซีจะมีรูปร่างยาวรีมากค่ะ 2. ดาราจักรก้นหอย หรือกาแล็กซีก้นหอย Spiral Galaxy มีรูปร่างแบบก้นหอย มีแขนโค้ง เหมือนลายก้นหอยหรือกังหัน บางทีเรียกว่า กาแล็กซีกังหัน ตัวอย่างเช่น กาแล็กซีทางช้างเผือก และกาแล็กซีแอนโดรเมดา กาแล็กซีส่วนใหญ่ที่พบในเอกภพนั้น จะเป็นกาแล็กซีประเภทนี้ค่ะ 3. ดาราจักรก้นหอยคาน หรือกาแล็กซีก้นหอยคาน Blade Spiral Galaxy มีลักษณะคล้ายคลึงกับกาแล็กซีก้นหอย แต่ตรงกลางมีลักษณะเป็นคาน และมีแขนแบบกาแล็กซีก้นหอยต่อออกมา จากปลายคานทั้งสอง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กาแล็กซีกังหันแบบมีแกนค่ะ ซึ่งมีอัตราการหมุนรอบตัวเองเร็วกว่ากาแล็กซีทุกประเภทเลยค่ะ และสุดท้าย ดาราจักรไร้รูปร่าง หรือกาแล็กซีไร้รูปร่าง Irregular Galaxy เป็นกาแล็กซีที่มีรูปร่างต่างออกไปจากกาแล็กซีที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ เป็นกาแล็กซีส่วนน้อยที่มีรูปร่างไม่แน่นอน หรือเรียกว่า กาแล็กซีซื่อสัณฐาน มักจะเป็นกาแล็กซีขนาดเล็ก เช่น กาแล็กซีแมกเจลเลนใหญ่ และกาแล็กซีแมกเจลเลนเล็กนั่นเองค่ะ
쟤 뭐야 네 맘이 뭐야 이제 와서 딴소리. 남자는 다 그래 사랑은 다 그래. 더 말해 빙빙 돌리지 말고 어쩜 그래 난 대체 뭐야 너에게 뭐야 이제 와서 헛소.